อนาคตภาค 4 ของ How to Train Your Dragon จะเกิดขึ้นไหม และถ้ามีจะเกี่ยวข้องกับอะไร มาหาคำตอบกันเลยครับ ใน How to Train Your Dragon 3 The Hidden World ภาคอำลาที่หลายคนคงได้รับชมกันไปแล้ว กับการสิ้นสุดการเดินทางของเคียวกุดและฮิกคับสองคู่หูมนุษย์และมังกร ที่เราได้เดินทางและเติบโตมาพร้อมกับพวกเขา ซึ่งความประทับใจนี้ก็สะท้อนออกมาเป็นการประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และคำวิจารณ์ ที่ทำให้ตราตรึงใจคนดูมาถึงทุกๆวันนี้ล่ะครับ และส่วนตัวผมก็อยากให้มันมีภาคต่อนะ แต่ความเป็นไปได้ที่จะสามารถสร้างภาพต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ จะมีมากแค่ไหน การผจญภัยของพวกเขาจะมีช่องว่าง ให้หยิบเรื่องราวไปเล่าต่อได้หรือไม่ วันนี้เราก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับ หากว่าการตามธรรมเนียมของภาพยนตร์ไตรภาค How to Train Your Dragon 3 ก็คือตอนสุดท้ายของเรื่องราวที่พวกเขาได้เล่ามาแล้วนะครับ โดยในภาคแรกจะเป็นการเล่าถึงฮิกคับหนุ่มน้อยชนเผ่าไวกิ้ง ที่หมู่บ้านของพวกเขาโดนโจมตีจากพวกมังกร ซึ่งหมู่บ้านนั้นก็มีแต่ชายกำยำบึกบึนตรงกันข้ามกับฮิกคับที่ผอมแห้งแรงน้อย แต่แล้วเขาก็บังเอิญไปเจอกับมังกรสีดำทมิฬและฮิกคับก็ได้ตั้งชื่อมันว่าเคียวกุดทั้งสองก็ใช้เวลาจนสนิทกัน และเป็นคู่หูกันในที่สุดครับ ซึ่งเนื้อหาในภาคนี้ก็จะเกี่ยวกับฮิกคับซะส่วนใหญ่ที่เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองให้กับคนในหมู่บ้านดู ว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามังกรก็ได้ แต่เราสามารถเป็นเพื่อนกับมันได้ล่ะครับ ส่วนในภาคที่ 2 หลังจากที่ฮิกคับเอาชนะใจคนทั้งหมู่บ้านมาได้ทำให้ชาวไวกิ้งทุกคนได้เปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านที่มีมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงและคู่หู และฮิกคับก็ยังออกสำรวจพื้นที่ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เจอกับกองทัพมนุษย์ที่ได้จับพวกมังกรไป และการเดินทางครั้งนั้นฮิกคับก็ได้เจอกับแม่ของเขาที่พลัดพรากมานาน และตัวร้ายในภาคนี้ก็ยังมีมังกรจ่าฝูงตัวยักษ์ที่สามารถควบคุมมังกรได้ก็ทำให้ฮิกคับเสียพ่อสุดที่รักของเขาไป <laughs> เสียใจเลยอะส่วนในภาคที่ 3 ฮิกคับก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของเผ่าไวกิ้ง แต่ตอนนี้หมู่บ้านเบิร์กเริ่มหนาแน่นขึ้นมากทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ แต่แล้วพี่แกก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่มาต้องการจับมังกรทุกตัวทำให้ฮิกคับและผองเพื่อนต้องออกไปสู้กับพวกมัน และในภาคนี้เพลิงนินคนหล่อก็ได้เจอกับสาวน้อยเพลิงนวลมังกรสายพันธุ์เดียวกับเขาทำให้ฮิกคับต้องรีบหาทาง เพื่อที่จะช่วยมังกรและคนในหมู่บ้านให้ได้ และเขาก็ได้บังเอิญเจอกับ Hidden World โลกลึกลับที่เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกมังกร จนเมื่อฮิกคับเอาชนะตัวร้ายมาได้ เขาจึงได้ปล่อยให้มังกรทุกตัว กลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ และนั่นถือเป็นการจากลาของคู่หูมนุษย์และมังกรล่ะครับ ซึ่งภาพยนตร์ทั้ง 3 ภาคนี้ได้รับการกำกับโดยผู้กำกับคนเดียวก็คือดีนเดบลัวอ่านผิดขออภัยนะครับ และเขาก็ได้บอกชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะสร้างเรื่องราวเพียง 3 ภาคเท่านั้น แต่ก็ใช่ว่าเขาจะปิดประตูไปซะทีเดียวนะครับ เพราะในปี 2014 ผู้กำกับคนนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาได้คุยกับ DreamWorks ว่าเขายังสามารถสร้าง How to Train Your Dragon ภาค 4 ได้ล่ะครับ ซึ่งในตอนจบของ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรภาค 3 ก็ค่อนข้างจะจบแบบ happy ending พอสมควรนะครับ ถึงแม้เหล่ามังกรจะแยกกับหมู่บ้านเบิร์กกลับไปยังดินแดนลับแลของพวกเขา แต่ถ้าหากภาค 4 จะเกิดขึ้นจริง ก็อาจจะเป็นเรื่องราวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ที่ฮิคคับและแอทริกนางเอกคนสวยได้โตขึ้นกว่าเดิม แต่งงานกันและมีลูกกัน ส่วนเคียวกุดและเพิงนวลก็มีลูกน้อยด้วยกันไรงี้ทำให้เคียวกุดและฮิคคับกลายเป็นพ่อคน และอาจจะได้มาเจอกันอีกครั้ง นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ และผมก็คิดว่าถ้าอยากจะหยิบมาเล่าอีก ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Hidden World ที่อาจจะมีมนุษย์บุกไปที่นั่น และทำร้ายมังกรเขี้ยวกุดจึงมาหาฮิคคับเพื่อขอฮิคคับไปช่วยเหลือมังกรพวกพ้องทำให้การผจญภัยครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งก็ได้ อันนี้ผมแค่คิดเล่นๆเองนะครับ ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้จะไม่มากนักที่ How to Train Your Dragon ภาค 4 จะเกิดขึ้น แต่หากมันเกิดขึ้นจริงๆ ช่วงเวลานี้แหละครับคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่ภาค 4 จะออกมาแล้ว แต่มันก็อาจจะเว้นระยะห่างกับภาค 3 มากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถคาดหวังได้มากนักกับภาค 4 ของ How to Train Your Dragon แต่หากมันเกิดขึ้นจริง เราก็อาจจะได้ยินข่าวข่าวของพวกเขาเร็วๆนี้ก็เป็นได้ และถ้ามีผมก็คงดีใจมากๆเลยนะครับ มาติดตามกันต่อไปละกัน และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ชอบอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ